ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ติ๋มยิ้มหวานนะคะ อยู่กับป้าทวนนะคะ วันนี้เรามาจะมาถามป้าทวนเพราะว่าป้าทวนเคยกินคลอโรฟิลแล้ว ป้าทวนก่อนที่มีปัญหาสุขภาพ ก่อนที่ได้กินคลอโรฟิลป้าทวนมีปัญหาสุขภาพอะไรคะ
มัน มันเมื่อย มันเมื่อยแล้วก็
เป็นหยังจังเมื่อยเนาะ
มันมีโรค
โรคหยังคะ
โรคเบาหวาน
โอ้เบาหวานขึ้นแล้วปานไหน
มันขึ้นบ่ถึงสองร้อยดอกแต่ว่ามันหั้นเมื่อย
บ่ถึงสองร้อย แต่ว่ามันเมื่อยนะคะแล้วหลังจากนั้นป้าทวนกินคลอโรฟิลไปแล้วเป็นจังไหนหลังจากก่อนกินหลังกินมีความรู้สึกแตกต่างจังไหนเนาะ
เออ ก็กินแล้วมันก็มีแรง
มีแห้งขึ้นแล้วเบาหวานนะคะ
แม่นก็ดี มันก็บ่เมื่อย บ่ บ่คือแต่กี้
คือแต่กี้
แต่ก่อนบ่ทันได้กินน่ะมันสิมึนหัว มันสิ
มีการมึนหัว
แม่น มันสิมึนหัวแล้วมันก็สินอนบ่ค่อยหลับ
นอนบ่หลับบัดนี้หลังจากได้กินคลอโรฟิลไปแล้วเป็นจังไดบัดนี้
กินนี่ มันก็กินข้าวก็แซ่บ นอนก็หลับมันก็มีแรงบัดนี้
กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับก็มีแห้งขึ้น
แม่นแม่น ก็ดีขึ้นหลาย
อ่ามีจักโรคในร่างกายของป้าทวน
มีสอง ตอนนี้มีสองไขมัน
โรคหยังแน่คะ
ไขมันกับเบาหวาน
อ่าไขมันกับเบาหวานนะคะก่อนจะเป็นไขมันจะมีการวิงเวียนปวดหัวนะคะ
แม่น มันสิมึนหัวเวียน
ต่อไปก็จะได้เบาหวานขึ้นมานะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณป้าทวนนะคะ
ก็มา
ที่ได้
จ้า
มารับคลอโรฟิลไปกินอีกนะคะค่ะจังไหนผู้ใดที่มีปัญหาสุขภาพนะคะก็ฟังไว้นี่คือผู้กินจริงใส่จริง และมื้อนี้ก็มาเอาอีกค่ะ
แม่น กินตัวนี้ล่ะอยู่ได้บ่เมื่อย
ป้าทวนป้าทวนป้าป้าทวนอยู่บ้านหยังเว้าเพิ่นฟังแหน่ปัจจุบันหยัง
อยู่บ้านสี่แยกนี่ล่ะค่ะอยู่บ้านดงอยู่ข้างในอ่า
ค่ะ มันดงเนอกบ้านเสียกเนาะหมู่เก้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะกาฝากไว้พี่น้องติดตามนะคะเด้อสำหรับแต่ละเขตแต่ละเขตจะกินจะมาฝากเพื่อเป็นวิทยาทานบุญค่ะพี่น้องขอบคุณหลายค่ะ